พามาดูบ้านสวนสไตล์พูลวิลล่าบรรยากาศดีไม่ต้องไปไกลถึงเขาใหญ่เลย อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดโคราชเลยนะครับสองไร่สามงาน เก้าสิบ ตารางวาที่มีทั้งพูลบ้านหลังใหญ่มากและบ้านใหม่มากเพิ่งสร้างเสร็จด้วยสระน้ำบ่อน้ำจะเป็นยังไงจะสวยขนาดไหนดูคลิปนี้ครับ ซึ่งบ้านสวนสไตล์พูลวิลล่าจากตัวเส้นบายพาส ห้า กิโลเดินทางประมาณ ห้าหก นาทีทางกรุงเทพมหานครลงมอเตอร์เวย์ สิบ กว่านาทีทางเข้าจะเป็นออกกุ้งเผาตรงข้ามกับศาลปกครองโคราชบ้านสวนที่ตรงนี้นะจะมีพื้นที่ สองไร่สามงาน เก้าสิบ ตารางวาซื้อไว้อยู่เองก็ได้จะทำเป็นพูลวิลล่าปล่อยเช่าก็ได้เขาจะมีหลายโซนมากโซนแรกถ้าเกิดคุณเดินเข้ามาจากประตูนะเจอกับรั้วไม้ไผ่สูงประมาณสองเมตรกว่าแล้วเขาจะปลูกสนฉัตรนะครับตามแนวรั้วซึ่งสวยมากดูดีมากนะครับแล้วเขาจะมีบ่อบัวฝั่งด้านนี้ทำเป็นทางเดินรอบบ่อบัวไปด้านนี้ครับนี่เป็นอีกโซนเป็นโซนบ่อปลาเจ้าของเนี่ยก็ลงปลาไว้เยอะเหมือนกันเผื่อเป็นกิจกรรมให้ลูกค้าเช่นมาพายเรือเล่นกันตกปลาให้สำหรับลูกค้าก็ได้นะครับโซนหนึ่งซึ่งผมว่าน่าสนใจมากโซนนาจากบ่อปลาเจ้าของทำทางเดินไม้ไผ่นะยาวไปยันทุ่งนาตรงนี้แทนว่าปลูกข้าวนะครับใครที่แบบว่าอยากได้บ้านสวนทำการเกษตรได้ทำนาได้เลี้ยงปลาได้มีบ่อน้ำเนี่ยผมว่าตรงนี้เหมาะและตรงนี้เนี่ยวิวดีมากเลยครับไม่มีบ้านใครมาบังเลยวิวสามร้อยหกสิบองศาล้อมรอบเลยนะครับฝั่งด้านข้างนี้ก็จะเป็นที่ของชาวบ้านซึ่งเขาก็เลี้ยงวัวอยู่ด้านฝั่งด้านนี้ด้วยครับเดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูตัวบ้านใหม่เพิ่งสร้างเสร็จเป็นบ้านห้าห้องนอนห้าห้องน้ำมีสระน้ำมีสไลเดอร์ด้วยแล้วก็มีโซนสันทนาการด้วยนะครับเอาไว้ปาร์ตี้อยู่ฝั่งด้านนั้นครับเดินเข้ามาในโซนตัวบ้านกันนะครับเขาจะแยกโซนปาร์ตี้กับโซนตัวบ้านนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนปาร์ตี้ก่อนเขาจะมีสระว่ายน้ำน้ำเกลือสี่เมตรคูณเก้าเมตรขนาดใหญ่มากก็จะมีพวก bean bag ต่างๆแล้วก็ปลูกพวกต้นปาล์มไว้ฝั่งด้านนี้ให้บรรยากาศเหมือนเอาไว้ปาร์ตี้จริงๆนะรองรับคนได้ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง คนเลยผมมองว่าใครที่เช่าที่นี่ก็คุ้มนะหรือใครที่ซื้อไปแล้วปล่อยเช่ารายวันเนี่ยผมว่าก็คุ้มด้วยเหมือนกันตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนปาร์ตี้เขาจะทำเคาน์เตอร์บาร์ยกสูงขึ้นมาซึ่งเวลาที่เด็กว่ายน้ำหรือเด็กเล่นน้ำอยู่คุณก็มาปาร์ตี้สังสรรค์ฝั่งด้านนี้ได้จะมีเคาน์เตอร์ลิ้นชักโต๊ะรับประทานอาหารสำหรับ สิบสอง ที่นั่งฝั่งด้านนี้ให้ด้วยมีห้องน้ำให้ในตัวอยู่ฝั่งด้านนี้สามารถอาบน้ำด้านข้างได้จะมีซิงค์ล้างแก้วล้างจานอยู่ฝั่งด้านนี้ด้วยซึ่งผมมองว่าอย่างเงี้ยสะดวกเพราะว่าถ้าเกิดจะทำเป็นพูลวิลล่าทั้งทีนะแล้วก็ มาปาร์ตี้สังสรรค์กันกลางคืนน่ะคนที่อยากจะพักผ่อนเนี่ยเขาก็จะได้พักผ่อนได้ด้วยเพราะมันมันแยกโซนกันด้วยครับไปเดี๋ยวพาไปดูไฮไลท์ของบ้านพูลวิลล่าหลังนี้ครับพื้นที่ สองร้อยหกสิบ ตารางวา ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำเฟอร์ครบด้วยนะสวยมากเดี๋ยวไปดูกันมุมนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับของตัวบ้านซึ่งสามารถ take view ได้เป็นมุมที่น่ารักอย่างหนึ่งเลยนะครับเขาจะทำระเบียงให้กว้างกว่าตัวบ้านปกติขึ้นมาประมาณสักสี่เมตรมีกิจกรรมนั่งเล่นฝั่งด้านนี้ได้แล้วพาเดินเข้ามาดูในตัวบ้านซึ่งก่อนทางเข้าตัวบ้านเนี่ยเขาจะทำเป็นกระจกอลูมิเนียมสีดำคาดระแนงแบบนี้ใช้จริงเนี่ยมันจะไม่แตกง่ายนะครับดีกว่าบานใหญ่เยอะครับไม่ต้องระวังเยอะเดินเข้ามาภายในเนี่ยเขาจะออกแบบห้อง living room กว้างกว่าบ้านปกติได้คอนเซปต์สไตล์พูลวิลล่าเนาะให้มีโซนพื้นที่สันทนาการเยอะหน่อยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโซฟาจาก เอส บี นะครับที่นี่ เอส บี ทั้งหลังโซฟานั่งได้หกที่นั่งด้วยมีทีวีให้ด้วยกันสองเครื่องตรงนี้หนึ่งเครื่องแล้วก็มีอีกห้องหนึ่งหนึ่งเครื่องคือเฟอร์ทั้งหมดที่เห็นเขาให้หมดเลยนะครับฝั่งด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นชุดโต๊ะรับประทานอาหารหกที่นั่ง top ก็สวยห้อง living room เนี่ยเขาจะมีแอร์สองเครื่องฝั่งนี้หนึ่งนะครับรวมกันทั้งหมดเนี่ยจะมีแอร์แถมให้ถึงเจ็ดเครื่องเลยนะอันนี้ห้องนอนที่เล็กที่สุดเนี่ยคือห้องนอนนี้นะขนาดวางเตียงหกฟุตเนี่ยมีพื้นที่เหลือเยอะๆมีแอร์ให้อีกหนึ่งมีเตียงมีโต๊ะเครื่องแป้งให้ด้วยนะครับห้องน้ำส่วนตัวให้นะครับซึ่งห้องน้ำเนี่ยเขาก็จะทำได้ดีนะครับก็จะเป็นโซนขาวกับดำซึ่งมันจะทำให้สีมัน contrast กันมี rain shower ให้มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ทุกห้องเลยนะครับนี่ก๊อกน้ำเป็นแบบนี้เคาน์เตอร์แกรนิโตสีดำแบบนี้ก็สวยดีครับข้างล่างเนี่ยเขาจะมีห้องนอนสองห้องนะครับมีห้องที่พาไปดูเมื่อกี้กับห้องนึงซึ่งอยู่ฝั่งด้านนี้จะมีห้องน้ำส่วนกลางด้านนอกให้อีกห้องหนึ่งคือฝั่งด้านนี้ได้เลยนะครับก็จะมี rain shower ให้สุขภัณฑ์ก็จะคล้ายๆกับห้องเมื่อกี้เลยดูห้องนี้กันอย่างที่บอกไปห้องเมื่อกี้คือเหมือนเล็กที่สุดแล้วนะมาดูห้องนี้ครับนอนได้สามเตียงนะครับเออนี่เตียง เอส บี ทั้งหมดนะครับมีแอร์ให้ด้วยอีกหนึ่งเครื่องเขาทำช่องแสงเป็นช่องหน้าต่างเป็นบานผลักออกไปทำให้วาง layout ได้สวยดีจะมีโต๊ะเครื่องแป้งฝั่งด้านนี้ให้อีกหนึ่งตัวครับมาดูห้องครัวกันห้องครัวเขาก็ใหญ่เลยนะเขาจะใช้เป็นครัวก่อนะครับแล้วก็แปะแกรนิโต้สีดำรอบเลยนะครับพื้นที่ภายในครัวกว้างมากมีตู้เย็นซิงค์ล้างจานนะสองหลุมแบบนี้ฮูดดูดควันเตาแก๊สสองหัวโซนด้านหลังของห้องครัวจะเป็นทุ่งหญ้ากว้างมากนะครับวิวดีอากาศดีเนี่ยมันมีน้องมีน้องวัวอยู่ด้วยฝั่งด้านนู้นครับก่อนทางขึ้นบันไดมีห้องเก็บของขนาดใหญ่ให้ด้วยนะบ้านไหนสัมภาระเยอะเนี่ยใส่ไว้ด้านนั้นได้นะครับแล้วก็บันไดเขากว้างมากเกือบสองเมตรได้บ้านปกติไม่ให้บันไดที่กว้างในขนาดนี้ข้างบนเนี่ยมีถึงสามห้องนอนนะครับนอนได้ เจ็ดแปด คนนะขึ้นไปดูกันครับเดินขึ้นมาชั้นบนเขาจะมีโถงกลางอยู่ก็จะวางโซฟาน่ารักน่ารักมีโต๊ะทานกาแฟฝั่งด้านนี้ด้วยก็น่ารักดีนะครับเอาไว้ break feeling ในการอยู่บ้านด้วยชั้นบนเนี่ยห้องนอนนี้เนี่ยสามารถวางเตียงหกฟุตได้หนึ่งห้องใหญ่ๆแบบนี้เลยนอนได้กันได้สองคนนะครับมีโต๊ะเครื่องแป้งฝั่งด้านนี้ด้วยแล้วก็ห้องนี้เนี่ยเขาจะมีห้องน้ำด้วยในตัวนะห้องน้ำก็ใหญ่พอสมควรเลยคือใหญ่กว่าห้องน้ำบ้านผมอีก <laughs> คือกว้างมากนะครับ มีกระจก tempered glass ให้ คือห้องน้ำที่นี่เนี่ยเขาจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้หมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นของเมกแล้วก็มี rain shower ให้ทุกห้องด้วย สุขภัณฑ์เนี่ยครับก็จะใช้ของพวกเวโน่นะ ห้องหนึ่งก็คือวิวดีมาก นอนได้ สาม คนเตียง ห้า ฟุต หนึ่ง แล้วก็เตียง สาม ฟุตครึ่งอีก หนึ่ง นอนกันได้แบบจุกๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีระยะปลายเตียงเหลือขนาดนี้ จุดเด่นของห้องนี้ก็คือระเบียงที่สามารถเอาไว้ take view ได้ ก็จะเห็นกับบ่อปลาแล้วก็ทุ่งนาที่เขาทำไว้ปลูกต้นไม้ปลูกสวนน่ารักดีครับระเบียงเขาให้กว้างหน่อยนะประมาณเมตรเกือบสองเมตรได้ในระเบียงนี้เนี่ยจะไป access ถึงอีกห้องหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปดูอีกห้องด้านนี้ก็สามารถเข้าจากทางฝั่งระเบียงได้ด้วยเหมือนกัน ห้องนี้กว้างมากเตียงหกฟุตสองเตียงเลย นอนกันได้สี่คน คือบ้านหลังนี้เนี่ยด้วยความคอนเซ็ปต์ก็คือว่าทำสไตล์พูลวิลล่าเนะต้องการจุคนได้เยอะห้องทุกห้องทุกห้องนอนเนี่ยเขาก็เลยออกแบบให้แบบขยายใหญ่กว้างทุกห้องเลยจุได้เก้าคนเฉพาะด้านบนนะนี่มีโต๊ะเครื่องแป้งให้ด้วย ทุกห้องเนี่ยเขาจะมีแอร์ให้ด้วยเหมือนแอร์ทั้งหมดเจ็ดเครื่องนะครับที่แถมมาไฮไลท์ของห้องนี้นะครับก็คือห้องน้ำคือกว้างมากนะให้ bathtub ซึ่งเอาไว้ take view ตัวบ่อน้ำได้นะมี rain shower ตรงฝั่งด้านนี้ได้ก็ล้างหน้าใครที่แบบเฮ้ยใช้พร้อมกันเนี่ยสองคนเนี่ยก็ฝั่งด้านนี้ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นมี rain shower ให้ด้วยเหมือนกันห้องกว้างมากแล้วก็วิวดีแบบนี้เลยครับ จุดเด่นของบ้านหลังนี้คือเรื่องทำเล บ้านหลังนี้อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอเมืองตำบลพุทราห่างจากบายพาสห้ากิโลเท่านั้นมาลงมอเตอร์เวย์โคราชสิบโล แล้วก็ใกล้กับพวกไทยวัสดุโฮมโปรที่ตรงนี้เนี่ยมันหาง่ายครับ ถ้าเกิดว่าคุณมาจากทางเส้นบายพาสเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับศาลปกครองเลยนะครับ ทางเข้าจะเป็นออกุ้งเผา ร้านอาหารแถวนี้เยอะ แล้วที่แปลงนี้สองไร่สามงานเก้าสิบตารางวาเนี่ยเห็นเหมือนอยู่อย่างเงี้ยรอบข้างไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถสั่งเซเว่นได้ สั่งแกร็บได้มาส่งถึงนี่ได้เลย เหมาะกับอะไรล่ะ เป็นบ้านสวนสไตล์พูลวิลล่า เหมาะกับนักลงทุน ครอบครัวไหนที่อยากได้บ้านอยู่เอง บ้านขนาดใหญ่ๆ เป็นบ้าน oversize แล้วก็มีครบ อยากได้พื้นที่ทำการเกษตร ปลูกข้าวทำนาได้ มีบ่อปลาเลี้ยงปลาได้ มาดูฟังก์ชันของตัวบ้านกันละกัน พื้นที่ สอง ไร่เกือบ สาม ไร่เนี่ยตัวบ้านนะครับเขาเพิ่งสร้างเสร็จขนาด สอง ร้อยหกสิบ ตารางเมตร เป็นบ้าน ห้า ห้องนอน สี่ ห้องน้ำเฟอร์ครบหมด แล้วก็จะมีโซนสันทนาการ outdoor เอาไว้ปาร์ตี้กันนั่นแหละ พวกเคาน์เตอร์บาร์มีโต๊ะรับประทานอาหารมีห้องน้ำให้ด้วยในตัวด้วย แล้วก็มีสระว่ายน้ำให้ด้วยนะสระว่ายน้ำขนาด สี่ เมตรคูณ เก้า เมตร ฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นพวกสวนมีบ่อบัวนะครับ แล้วก็จะมีโซนนาบ่อสระน้ำที่เขาเอาไว้เลี้ยงปลาได้นะครับทำกิจกรรมตกปลาก็ได้หรือพายเรือเล่นก็ได้ ใครที่กำลังมองหาบ้านใหญ่ๆ ขนาดนี้ไม่ว่าเอาไว้อยู่เองหรือลงทุนปล่อยทำพูลวิลล่าก็สามารถทำได้เจ้าของเนี่ยลองเซตราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย ในวันธรรมดาเสาร์ศุกร์เสาร์เนี่ยเซตไปที่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ ก็มีคนโทรมาเรื่อยๆเลย ใครสนใจบ้านหลังนี้ติดต่อได้เลยนะครับ เจ้าของขายแค่แปดล้านเก้าเท่านั้นเองนะ ราคาดีด้วยแปดล้านเก้านะครับ ใครสนใจโทรเบอร์ด้านล่างได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับชาย Brownie Estate ครับ